ครับผมเดี๋ยวพาไปชม น้ำกันนะครับพามาชมน้ำนะครับน้ำขึ้นอีกแล้วนะครับ ขึ้นเป็นที่เอ่อ ขึ้นเป็นรอบที่ห้าแล้วนะครับ เรามาดูกันครับ สวัสดียามเช้าของวันที่สอง ตุลานะครับ วันนี้ ได้มาทำคลิปนะครับ น้ำป่าสัก ล้นตลิ่งนะครับ ก็ยัง มาเยอะนะครับ เหมือนเดิมนะครับเข้าท่วมนะครับไหลเข้าบ้านนะ ท่วมบ้านนะครับ เยอะมากครับน้ำครับ เข้าในบ้านนะครับ ระดับน้ำ เยอะมากครับ รอบนี้เป็นรอบที่ห้าแล้วนะครับรอบนี้เป็นรอบที่ห้าครับ น้ำล้นตลิ่งแม่น้ำป่าสักนะครับ ตรงนี้เป็นเขตชุมชนศรีสะอาด หมู่สิบเอ็ดตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รอบนี้เป็นรอบที่ห้านะครับ ที่เห็นตรงกำแพงตรงโน้นก็ เป็น กั้นกั้นฝั่งโน้นกับฝั่งฝั่งโน้นนะครับมีกำแพงอยู่นะครับ มีผนังมีผนังกั้นอยู่นะครับแต่ มาฝั่งนี้ไม่มีผนังนะครับก็ได้รับเต็มๆนะครับรับเต็มๆ จากน้ำนะครับแม่น้ำป่าสักล้นขึ้นมานะครับก็ไหล ทะลักท่วมเข้าบ้านนะครับ นะครับ ตรงตรงนี้ก็เป็น ถนนนะครับเป็นถนนนะครับ เป็นถนนตรงนี้ก็เป็นประตูบ้านเข้าบ้านนะครับ เข้าทั้งข้างนอกบ้านในบ้านเข้าหมดนะครับ นะครับเยอะมากครับ ตรงนู้นก็เป็นซอยนะครับเป็นซอย ซอยเข้านะครับไหลแรงนะครับไหลแรง ตรงนี้เป็น หน้าบ้านก็ไปดูลงไปดูหลังบ้าน นี่ก็เป็นหลังบ้านครับหลังบ้าน ไปโน่นนะครับ น้ำทะลักเข้าซอยนะครับ ไหลแรงมากนะครับ ตรงนี้เป็นรอบที่ห้าครับ สำหรับน้ำป่าสักล้นตลิ่ง ไหลท่วมบ้านนะครับ นะครับ น้ำมาเยอะก็ มากนะครับน้ำมาเยอะมาก เพราะว่าฝนตกนะครับฝนตก ทั้งคืนนะครับฝนตกทั้งคืนแต่ก็ตกไม่แรงนะครับแต่ว่าตกทั้งคืนนะครับ ตอนช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับ ก็ยังมีฝนตกปล่อยๆอยู่นะครับก็ยังมีฝนตกปล่อยๆลงเม็ดอยู่นะ น้ำก็ไหลแรงอยู่นะครับ น้ำก็ไหลแรง อันนี้ก็ถ่ายตรงบนดาดฟ้านะครับขึ้นมาถ่ายตรงบนดาดฟ้าครับ ก็ย้ายขึ้นมาอยู่บนชั้นสองนะครับ ย้ายขึ้นขึ้นมาบนชั้นสองครับ ทำกับข้าวทำอะไรกินบนชั้นสองนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้เอ่อ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ